สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel คลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับวิทยายุทธ 18 ฝ่ามือพิชิตมังกร จะมีเนื้อหาและมีรายละเอียดอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยครับ 18 ฝ่ามือพิชิตมังกร หรือเรียกอีกแบบว่าฝ่ามือสยบมังกร 18 ท่า เป็นวิทยายุทธในนิยายกำลังภายในหลายเรื่องของกิมย้ง เดิมฝ่ามือพิชิตมังกร เป็นกระบวนท่าของวัดเส้าหลิน ซึ่งมีกระบวนท่าเพียง 8 ท่าเท่านั้น เฉียวฟงในวัย 8 ขวบ ได้มีวาสนาพบพานกับเสียนขู่ใต้ซือ และรับเฉียวฟงไปเป็นศิษย์ฝึกวิทยายุทธที่วัดเส้าหลิน เมื่อเฉียวฟงเติบโตขึ้นได้อายุเพียง 23 ปีเท่านั้น โดยความเป็นผู้มีทักษะ ได้คิดค้นกระบวนท่าเพิ่มเป็น 18 ท่า จึงเรียกว่า 18 ฝ่ามือพิชิตมังกร และขึ้นเป็นประมุขพรรคกยาจก จึงได้รับการถ่ายทอดเพลงไม้เท้าตีสุนัขจากอวงเกี่ยมทง จวบจนเฉียวฟงได้สละตำแหน่งประมุขพรรคกยาจก เนื่องจากถูกเปิดโปงเรื่องชาติกำเนิดทำให้ไม่มีผู้สืบทอดฝ่ามือที่สมบูรณ์ชุดนี้ กระบวนท่าที่สืบทอดจึงเหลือเพียงครึ่งหนึ่ง ต่อมาอั้งชิกงในเรื่องมังกรหยกได้คิดค้นเพิ่มขึ้นให้ครบตามชื่อ รวมเป็น 18 ท่าตามเดิม แต่ไม่สามารถคงอานุภาพเทียบเท่ากับ 18 ฝ่ามือพิชิตมังกรของต้นฉบับเดิมได้ วิชาฝ่ามือนี้มีบทบาทอย่างกว้างขวางในนิยายของกิมย้ง ผู้ใช้วิชานี้มักจะเป็นยอดแห่งยุทธในยุคนั้นๆ แม้ในยุคหลังๆจะเสื่อมถอยลงแต่ก็ยังมีการพูดถึงอยู่ ฝ่ามือพิชิตมังกร 18 ท่า เป็นวิชาประจำพรรคยาจก ซึ่งเป็นพรรคที่ยิ่งใหญ่ มีสมาชิกนับแสนกระจายอยู่ทั่วทั้งแผ่นดิน วิชาฝีมือนี้เป็นไปในทางกล้าแกร่งตรงไปตรงมา ผู้ที่เหมาะสมกับการฝึกวิชานี้ จะต้องมีร่างกายกำยำแข็งแรง จึงไม่เหมาะกับอิสตรี วิชานี้มีผู้ใช้อยู่หลายคน บางคนแม้ไม่ใช่ศิษย์พรรคยาจกก็มีโอกาสได้ฝึก แต่ที่โดดเด่นสถานยุทธภพมีดังนี้ เฉียวฟงเหนือ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเฉียวฟง พูดถึงวิชาฝีมือนี้ต้องกล่าวย้อนไปถึงยอดคนในยุคแรกๆ ตั้งแต่ยุคของแปดเทพอสูรมังกรฟ้า ช่วงราชวงศ์ซ้องเหนือคริสตศตวรรษที่ 11 ก็มียอดคนผู้หนึ่ง ใช้วิชานี้ได้อย่างช่ำชองยิ่ง นั่นคือเฉียวฟง จอมยุทธผู้เลื่องลือนามในยุคนั้น ซึ่งเป็นที่ยอมรับกันว่าในยุคแปดเทพอสูรมังกรฟ้านั้น เป็นยุคที่มียอดวิชาที่สุดร้ายกาจแสนพิสดารอยู่มากมาย จอมยุทธแต่ละคนล้วนมีฝีมือสูงเยี่ยมเป็นที่สุด แต่กระนั้นเฉียวฟงยังคงใช้วิชา 18 ฝ่ามือพิชิตมังกรวิชาเดียวนี้โลดแล่นอยู่ในยุทธจักรในยุค 8 เทพอสูรมังกรฟ้า ได้อย่างองอาจไร้ผู้ต่อต้าน จนกล่าวกันว่าเฉียวฟงเป็นผู้ที่ใช้ท่า 18 ฝ่ามือพิชิตมังกรได้เก่งกาจที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เคยมีมาของกิมย้ง ยาจกอุดรอั้งชิกง มาถึงยุคของมังกรหยก วิชานี้ยังคงอานุภาพร้ายกาจสั่นคลอนยุทธภพ อั้งชิกงได้รับการถ่ายทอดยอดวิชานี้จากประมุขพรรคยาจกคนก่อน แต่เนื่องจากฝ่ามือที่ตกทอดมา มีเพียง9ท่าเท่านั้น และเพื่อให้ครบสมบูรณ์ตามชื่อวิชา อั้งชิกงใช้ความอัจฉริยะของตน บัญญัติคิดค้นขึ้นเองอีก9ท่า รวมเป็น 18 ท่าตามชื่อวิชา และใช้วิชานี้โลดแล่นเป็นหนึ่งในจอมยอดยุทธของยุคนั้น เทียบเคียงกับอึ้งเอียซือ เอาเอียงฮง และอิเต็งใต้ซือ ต่อมาก๊วยเจ๋งได้รับการสืบทอดวิชานี้มาจากอั้งชิกง และเป็นอีกผู้หนึ่งที่มีความสำเร็จในยอดวิชานี้อย่างที่สุด สามารถใช้ร่วมกับวิชาอื่นที่ตัวเองมีได้อย่างกลมกลืน สำหรับในมังกรหยกภาค 2 นั้น วิชานี้ของก๊วยเจ๋งได้สำแดงเดชครั้งแรกตอนที่ปะทะกับเอาเอียงฮง โดยก๊วยเจ๋งใช้ออกด้วยท่ามังกรพยองได้สำนึก กิมย้งนั้นได้อธิบายความร้ายกาจของกระบวนท่านี้ว่าก๊วยเจ๋งทบทวนฝึกกระบวนท่านี้โดยไม่ว่างเว้น ตอนแรกเริ่มฝึกปือก็ร้ายกาจยิ่ง บวกกับการมานะฝึกปือตลอดมา นับว่าก้าวถึงขั้นสุดยอด ตอนแรกที่ผลักมือออกดูไปคล้ายราบเรียบธรรมดา แต่พอเผชิญการต่อต้านสามารถเพิ่มพลังตามหลังอีก 13 ชั้นชั่วพริบตา แต่ละขั้นทวีความกล้าแกร่ง เป็นอานุภาพการทำลายล้างอย่างรุนแรง นี่เป็นเคล็ดลับพิสดารที่ก๊วยเจ๋งได้คิดจากการศึกษาคัมภีร์เก้าอิม เพียงนับกระบวนท่านี้ แม้แต่อั้งชิกงเมื่อครั้งยังโลดเล่นอยู่ในยุทธภพก็ไม่สามารถสำเร็จถึงขั้นลึกซึ้ง จากนั้นในตอนขึ้นเขาไปสำนักชวนจินกาก๊วยเจ๋งก็ได้สำแดงเดชกระบวนท่านี้อีกครั้ง เพื่อฝ่าค่ายกลใหญ่ฟ้าดาวเหนือ โดยสามารถใช้วิชาฝ่ามือพิชิตมังกร 18 ท่า รวมกับวิชา 2,000 มือตูของจิวแป๊ะทงได้อย่างสอดคล้อง ก๊วยเจ๋งมือซ้ายได้ออกท่ามังกรซ่อนกบดาน มือขวาใช้ด้วยท่ามังกรใต้สำนึก สำแดงวิชา 2,000 ตูกันเอง แยกย้ายจู่โจมด้านซ้ายขวาโดยพร้อมเพรียง ยังไม่ทันได้ใช้กระบวนท่าถึงที่สุด พันแปรเปลี่ยนแต่กลางคัน ท่ามังกรซ่อนกบดานเปลี่ยนเป็นท่ามังกรพยองได้สำนึก ท่ามังกรพยองใต้สำนึก เปลี่ยนเป็นท่ามังกรใต้กบดาน ก๊วยเจ๋งใช้วิชา 2,000 มือตูกันเอง ฝ่ามือทั้งสองใช้กระบวนท่าที่แตกต่างกัน นับเป็นความยากลำบากอยู่แล้ว มีหน้าซ้ำยังสามารถเปลี่ยนแปลงกระบวนท่าได้กลางคันอีกด้วย และเมื่อตอนบุกค่ายมองโก ก๊วยเจ๋งต้องปะทะกับราชครูกิมลุ้นและพวก ซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ที่ตึงมือยิ่ง กิมย้งยังได้อธิบายถึงความสำเร็จของวิชาของก๊วยเจ๋ง ที่นำยอดวิชาที่ร่ำเรียนมาผสมผสานกลมกลืนกัน ใช้ออกได้อย่างยอดเยี่ยม เกือบ 20 ปีมานี้ ก๊วยเจ๋งฝึกปือเคล็ดวิชาในคัมภีร์เก้าอิม ในความกล้าแกร่งสุดยอดกับแฝงประสิทธิภาพของความอ่อนโยน บวกกับท่าฝ่ามือของเขา เคลือบแฝงค่ายกลฟ้าดาวเหนือของสำนักชวนจิน นอกจากยอดคนเหล่านี้ก็ยังมีอีกหลายคนที่ใช้วิชานี้ได้ ก๊วยเจ๋งก็ได้ถ่ายทอดวิชานี้ให้แก่ลูกและศิษย์ บูตงยูก็เคยใช้วิชานี้เพื่อต่อสู้กับฮั่วตู แต่ด้วยพลังฝีมือที่อ่อนด้อยของบูตงยูไหนเลยจะแสดงอานุภาพของยอดวิชานี้ได้ แต่เพียงแค่ตั้งท่าก็ข่มขวัญราชบุตรฮั่วตูได้ สุดท้ายก็ไม่มีผู้ใดใช้ยอดวิชานี้ได้อย่างสมบูรณ์อีก หลังจากนั้นวิชานี้ค่อยๆเสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆ ในฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้า เพลงเตะพิชิตมังกรของตู้กูหมิง ก็เป็นเพลงเตะที่ดัดแปลงมาจากฝ่ามือพิชิตมังกรของอันชิกง ฝ่ามือพิชิตมังกร 18 ท่า หรืออาจจะเรียกเป็นฝ่ามือสยบมังกร 18 ท่า หรือฝ่ามือปราบมังกร 18 ท่า ก็ตามล้วนแต่มีความหมายเดียวกัน วิชาฝีมือนี้มีบทบาทอย่างกว้างขวางในนิยายของกิมย้ง ผู้ใช้วิชานี้มักจะเป็นยอดจอมยุทธในยุคนั้นๆ แม้ว่าในยุคหลังๆจะเสื่อมถอยลงแต่ก็ยังมีคนพูดถึงอยู่ และรายชื่อของฝ่ามือพิชิตมังกร 18 ท่ามีดังนี้ ท่าที่ 1 มังกรพยองได้สำนึก ท่าที่ 2 มังกรบินอยู่สวรรค์ ท่าที่ 3 มังกรลมลันกลางไพท่าที่ 4 มังกรซ่อนกบดาน ท่าที่ 5 เชี่ยวชาญข้ามแม่น้ำใหญ่ ท่าที่ 6 หงล่อนพระสุธา ท่าที่ 7 ประดังโดยพัน ท่าที่ 8 สถานขวัญร้อยลี้ ท่าที่ 9 พยานสู่มหัน ท่าที่ 10 มังกรเทพสะบัดหาง ท่าที่ 11 มังกรผงาดกลางทุ่ง ท่าที่ 12 มังกรคู่ตักน้ำ ท่าที่ 13 มัจฉาทยานสมุทร ท่าที่ 14 บังคับหกมังกร ท่าที่ 15 เมฆหนาไร้ฝน ท่าที่ 16 ลดสูญเสียเกิดผลลัพธ์ ท่าที่ 17 สัมผัสน้ำแข็งเหน็บหนาวกาย และท่าที่ 18 มังกรพิโรธ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวิทยายุทธ 18 ฝ่ามือพิชิตมังกรในคลิปนี้ และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง และในคลิปหน้าจะมีวิทยายุทธแขนงไหน อย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ วันนี้ผมโหน่งผู้บรรยายในคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ